เวฟ125ไอหัวฉีดนะครับ ปี 50 นะ สตาร์ทเท้านะครับ รถเดิมๆนะครับ เบาะเดิมแท้ติดรถนะครับ เครื่องเดิมๆนะครับ ไฟหน้าแน่นนะ เล่มชุดโอนครบนะครับ ภาษีขาด1ปีนะ มีเกียร์น้ำมันมองไม่เห็นนะครับ ระบบไฟติดครบนะ สูงต่ำติดครบนะครับ เครื่องเดิมนะครับ คลัตช์ไม่ลื่นนะ ไฟท้ายติดนะ สนใจสอบถามได้นะครับ รถอยู่แม่วงนครสวรรค์จัดส่งได้ทั่วประเทศนะครับ